สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ วันที่นะคะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ไปดูได้นะว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวมีราคา และก็แอดไลน์ ID ของคนที่พร้อมโอน วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อคอนเทนต์ คุณต้องมีคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณของชาวธาตุน้ำนะเขากำลังคิดอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เหมือนว่าเขาจะ action อะไร เขากำลังคิดอะไรนะเกี่ยวกับคุณอยู่ หรือ5ใบเนี่ยนะไพ่มันจะบอกในลักษณะไหนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวธาตุน้ำตอนนี้เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวม ไม่สามารถเจาะจงดวงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าพลังงานไหนที่ไม่ตรงนะ เราปล่อยทิ้งไปนะ ให้ความสบายใจ แล้วก็ถ้าคิดว่าพลังงานนี้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือคล้ายนะคะ และเราก็อยากได้คำตอบไปของคุณเอง อันนั้นคือต้องเสียเงินค่าครูแบบดูดวงส่วนตัวนะคะ ตอนนี้นะพลังงานชาวธาตุน้ำไพ่ที่คุณได้นะ Four of Pentacles นะ The Sun The Fool แล้วก็ The Tower นะ Justice 1 2 3 4 โอ้โห ในไพ่5ใบเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ชาวธาตุน้ำตอนนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะน่าจะเกี่ยวกับคนคนนั้นของคุณที่อยู่ในความคิดนะคะในความคิดความคำนึงหรือการ action สถานการณ์อะไรใดๆก็ตามแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ไพ่5ใบนะคะ Major Arcana ออกมาวันนี้ถึง4ใบของชาวธาตุน้ำแปลว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันฉับพลันให้นะคะให้คุณและคนคนนั้นของคุณนะคะจะต้องตัดสินใจ หมอกำลังมองเห็นสถานการณ์คนที่คุณไปเกี่ยวข้องมีพลังงานชาวธาตุลมที่สูงนะคะอาจจะเป็นราศีตุลก็ได้หรือบางคนนะคะอาจจะเป็น พลังงานของราศีตุลราศีกันนะคะเชื่อมโยงคาบเกี่ยวและบางคนอาจจะเป็นพลังงานของพฤษภหรือเมษอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นสิ่งนั้น ทีนี้เขาบอกว่าในพลังงานเนี่ยตอนนี้นะคะคนคนนี้นะรู้สึกว่านะ มันเหมือนว่าเขาเนี่ยนะคะอึดอัดนะกับสถานการณ์อะไรบางอย่างมันมีเรื่องที่หึงหวงนะคะมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องหึงหวง แล้วก็พลังงานที่นะคะตัวเขาเองเนี่ยนะยึดบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่อาจจะหมายถึงว่าเขายังไม่เปิดใจที่จะรับ ตัวคุณเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบชัดเจน เปิดเผยจริงจัง commitment หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็แบบโอเคก็มีคุณแหละนะคะแต่คุยกันแบบยังไม่ commitment นะคะไม่มีสถานะหรืออะไรสิ่งนี้ก็ได้ แต่เขานะคะก็อาจจะคุยกับคุณมาสักพักหรือสักระยะหนึ่งนะคะ ทีนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นว่าเขาก็คิดพิจารณาแล้วว่าโอเคชาวธาตุน้ำ อาจจะมีนะคะรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์หรือนิสัยใจคอนะที่ให้เขารู้สึกว่านะเป็นพลังงานที่เขาพร้อมคิดอยากจะเริ่มต้นนะอันนี้เป็นความคิดเขาว่าโอเค คิดหรือตัดสินใจนะอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะกับคุณนี่แหละนะ เป็นในลักษณะนั้นเหมือนว่าเขาถูกใจคุณมากๆเลยนะเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปมาหาสู่เนี่ยเขาไม่อยากเป็นแบบ คนที่ในลักษณะเหมือนว่าโสดนะ ไม่เปิดใจอะไรสิ่งนี้นะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นกับในความรู้สึกนึกคิดของเขาอยากจะซีเรียสจริงจังไม่อยากอยู่แบบเหงาๆคนเดียวนะเป็นพลังงานที่มีความสุขนะน่าจะเป็นในลักษณะของเพื่อนหรือคนคุยหรือคนรู้จักหรือคนร่วมงานนะคะที่คนคนนี้นะกำลังอยากจะขอดูใจหรือนะขอคุณออกเดทเป็นแบบมิตรภาพที่จะเริ่มต้นคุยกันนะที่มากกว่าเพื่อนนะคะมากกว่าคนรู้จักอะไรสิ่งนี้นะเป็นพลังงานที่ดีนะ แสดงว่าคนนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์จากเพื่อนนะคะบางคนอาจจะถึงขั้นหมายถึงว่าเขาขอคุยกับคุณแบบตรงๆนะคะขอความคิดเห็นคุณว่าเราจะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไหมขึ้นอยู่กับว่าคนของคุณเนี่ยอายุนะคะอายุช่วงวัยอยู่ตรงไหนนะคะในความสัมพันธ์ต้องไปดูสิ่งนั้นว่าเขาจะพูดหรือแสดงพฤติกรรมแบบไหนนะคะ ทีนี้มันมีพลังงานอีกอันหนึ่งนะคะที่มันเข้ามานะคะอาจจะเป็นสถานการณ์นะคะอันนี้หมอจะพูดถึงสถานการณ์ที่มันตัดยามเข้ามาเช่น บางทีเราถามไพ่หรือเปิดไพ่วันนี้นะคะชาวธาตุน้ำ ซึ่งบางทีสถานการณ์นั้นมันอาจจะตอบเป็นบางส่วนและอีก part หนึ่งมันจะตอบ เป็นสถานการณ์ที่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะเช่น เรากำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคนคนนั้นอะนะคะ คุณกับคนคนนั้นเนี่ยมันเหมือนมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกหึงหวงมีบุคคลอื่นหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เราตัดสินใจเช่นเราอึดอัดในความสัมพันธ์คนคนนั้นก็อึดอัดนะคะเขาไม่ให้ความจริงจังความชัดเจนหรือเขาอาจจะ การให้และได้รับไม่เท่าเทียมเขาเจ้าชู้และช่วงนี้สถานการณ์นี้เราจับได้นะคะเหมือนใครบางคนอาจจะบอกว่า เขา ไม่อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ นะเขาอยากทำงานไปก่อนหรืออยากเรียนรู้หรืออยากดูอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยหรืออยากโฟกัสสิ่งอื่นเหมือนเขาบอกกับเรานะคะแต่ทีนี้พอเราได้รู้สึกเหมือนว่าเราได้รับรู้ความจริงนะคะความจริงจะปรากฏ นะว่าคนคนนี้แหละนะคะเขาอาจจะไปเปิดตัวกับคนอื่นนะอันนี้มันมีเรื่องที่ตัดเข้ามานะเป็นสถานการณ์ว่าโอ้ยเราไปรู้ไปเห็นในโซเชียลใน Facebook ว่าเขาไปแต่งงานหรือเขาไป แต่งงานไปจดทะเบียนหรือไปเปิดตัวเนี่ยเอาอย่างง่ายๆเอาภาษาวัยรุ่นก็คือไปเปิดตัวในโซเชียล Facebook เงี้ยไปเที่ยวกับคนอื่น และเราเห็นอะไรสิ่งนี้นะคะมันก็เลยทำให้เราตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้เราไม่เอาและเราได้คำตอบและเราชัดเจนก็คือเราไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะนึกออกไหมคือความที่เราอึดอัดหรือรอคอยความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนหรือให้เขาเลือกเราหรืออะไรแล้วแต่อันนี้สิ่งนี้มันก็จะจบไป คือเราตัดสินใจได้ว่าโอเคคนคนนี้ก็เป็นแค่คนรู้จักหรือเพื่อนหรือเขาตัดสินใจไปคบไปเปิดตัวคนอื่นแล้ว เราก็จะเอาความรู้สึกหรือตัวของเราเองเนี่ยนะออกมาจากความรู้สึกที่เราผูกใจของเราเนี่ยนะยึดไว้กับคนคนนั้นนะคะอันนี้ก็คือเราก็จะเป็นอิสระทางความรู้สึกกายใจของเราแล้วก็มาสมดุลพลังงานของเรานะคะอันนี้นะมันเกิดขึ้นสถานการณ์นะคะ ทีนี้บางคนนะคะคือคุณน่ะนะหมอไม่รู้หรอกนะว่าใครจะมาฟังคลิปนี้บ้าง คือคนของเราเนี่ยนะคะที่เป็นแฟนหรือที่คบหาดูใจหรือที่แต่งงานหรือที่อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ทีนี้มันมีเรื่องหึงหวงนะคะคนของเราเราอาจจะจับได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนะเราก็อยากเลิกอะไรสิ่งเนี้ยมันเป็นการจับได้นะหมอเห็นว่ามันเป็นการจับได้ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะเลิกนะคะแต่นะเราเลยรู้สึกว่าโอ้เราไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้อึดอัดนะคนคนนี้ทำให้เรารู้สึก หวาดระแวงนะคะหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์อึดอัดมันมีแต่เรื่องหึงหวงฉันรู้สึกไม่สบายใจฉันอยากเป็นอิสระนะคะ อันนี้เป็นความคิดใครก็ได้นะทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะสถานการณ์บอกว่าเนี่ยพอเราจับได้แล้วนะคะมันก็มีแค่เรื่องถ้าคุณและคนคนนั้นจดทะเบียนสมรสมันก็มีแค่เรื่องหย่าหรือแค่เรื่อง ทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยที่จะต้องตกลงหรือแบ่งอะไรสิ่งนี้มากกว่าพอเห็นสิ่งนั้นนะคะ แต่มันเหมือนเราจะรับรู้สถานการณ์อะไรบางอย่างเดี๋ยวคุณลองไปดูพิจารณานะคะ พลังงานนี้นะคะไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะ Major Arcana 4ใบแล้วก็ นะไพ่ นะคะ Minor Arcana 1ใบมันเป็นพลังงาน Energy หมอว่ามันต้องมีส่วนของ3-6 เดือนไม่เกิน 3-6 เดือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่คุณชมคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ 3-6 เดือนนะสิ่งนั้นอ่ะหมอว่าจะเกิดสิ่งนั้นมากกว่านะคะให้คุณดูสถานการณ์แล้วกันนะบางคนคุณอาจจะเข้าใจว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะไม่ได้ตอบโจทย์ตัวคุณเองนะคะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ตอบโจทย์ฉันพยายามแล้วแล้วฉันก็เข้าใจ ทำไมฉันไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ของฉันนะคะเป็นอิสระเป็นโสดนะคะไม่จำเป็นจะต้อง รอคอยใครบางคนที่มันไม่เปิดใจอะไรสิ่งนี้นะคะเราก็ตัดสินใจเราเป็นคนตัดสินใจเองนะคะพยายามตัดสินใจแล้วเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เมื่อเราทบทวนเรียบร้อยแล้วนะคะเรากับคนคนนั้นก็จะเป็นแค่เพื่อนนะเป็นเพื่อนนะคะเป็นแค่เพื่อน หรือบางสิ่งบางอย่างเขานะเราก็จะลดเลเวลในการที่เราจะพยายามทำอะไรเพื่อเขาอะนะคะ take care ดูแลหรือเอาอกเอาใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราหรือไม่ได้ให้เราเป็นแฟนหรือเราอยู่ในสถานภาพที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณก็จะตัดสินใจเข้าใจว่าโอเคทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเราเองเนี่ยนะเพราะเราอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่งงาน take serious อะไรสิ่งเนี้ยนะเป็นสถานการณ์นั้นที่หมอมองเห็นนะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คนที่สมัครสมาชิกช่องเดือนละ65 บาทเนี่ยสิทธิพิเศษก็คือได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวเพื่อปรึกษานะก็เลือกเอาละกันว่าคุณสนใจประเภทไหนนะ สรุปความรักใน 3 เดือนนะคะ299 เป็นแบบพิมพ์นะคะรอ 3 วัน คุยพูดคุยนะคะมี 30 นาที แล้วก็มีโปร 2 ชั่วโมงนะคะ แต่เราจะคุยครั้งละ 30 นาที 4 ครั้งนะคะในโปร 2,000 นะ แต่คุณต้องโอนยอด 2,000 ถ้าคุณโอนยอด 2,000 เนี่ยเฉลี่ยนะคะ30 นาทีนะเฉลี่ยนะเฉลี่ยออกมาเหมือนคุณได้ราคาแค่ 499 เองเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยออกมาแล้ว แต่ถ้าคุณอยากคุยแบบถามคำถามภายใน 30 นาทีนะคะ990 บาท add ไลน์ ID ขอคนที่พร้อมโอนนะคะโอนเร็วคุณจะได้คิวเร็ว ถ้าตัวคุณนะคะ ไม่ fix เวลาว่าหนูต้องดูกี่โมงเท่านี้โมงเท่านี้โมง 30 นาทีเนี่ยถ้าในทั้งวันเนี่ยคุณว่างตลอดเราจะหาคิวที่เร็วที่สุดให้คุณได้ นะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลานั่นหมอจะเปิดนะคะให้ชมคลิปนะตามรอบนะคะตามรอบหลังจากที่สมาชิกช่องรับชมคลิปเรียบร้อยแล้ว 1 วันนะคะ เอาละค่ะ นะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น guideline จะเป็นประโยชน์ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ